วันนี้จะมารีวิวเครื่องมือวัดอีกหนึ่งตัว หน้าตาจะเป็นเหรียญกลมๆแบบนี้นะครับ มันใช้งานยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ เดี๋ยวเรามาต่อสักหน่อย เห็นฝา Exciter ที่วางกันอยู่ตรงนี้เรามารีวิวต่อแถมช่วงท้ายไปอีกนิดนึงแล้วกัน สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro สำหรับรถเกียร์ก็จะมีเบอร์ 10W 40 นะครับ แล้วก็ 20W 50 รถเกียร์ รถสายพานมี synthetic 100 รถที่มีชาร์ป Forza X Max ก็จะเป็นเบอร์ 30 นะครับ แล้วก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์เบอร์ 40 ใช้ดีจึงบอกต่อนะน้องๆโตแซ่ด้วยครับ
ช่างกอ168 Shop ชอบออกทริปเพราะในเมืองมันแสบปอดขับตอนแดดออกขับไปแตะหมอกขับยังกะอัดในตรัสเป็นแปดลาว
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมช่างกร168 Shop คือเกานั่นแหละจังคัก วันนี้จะมารีวิวหรือมาแนะนำดีกว่านะครับ เครื่องมือวัดอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มันเขียนบอกเลยใช่ไหม spark plug แปลว่าเหียง <laughs> ไม่รู้กันนะไม่ใช่นะ spark plug ก็คือหัวเทียน เกจก็คือเกจวัดหัวเทียนนะครับเราจะแกะมันออกมาดูก่อนนี่นะครับ อันนี้ของใหม่นะจริงๆก็มีใช้อยู่เลยครับ หน้าตาจะเป็นเหรียญกลมๆแบบนี้นะครับ มันใช้งานยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ โอเคครับ ซึ่งหน้าตาเจ้าเกจวัดนี้ก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ มันก็จะมีความหนาแบบนี้ครับ มันจะไล่ความหนาไป หมุนไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเพิ่มความหนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยมีความหนาบอกเป็นตัวเลขอยู่ด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นเหนือเป็นนิ้วนะครับ ซึ่งเราก็จะไม่คุ้นหวย <laughs> ไม่คุ้นหู <laughs> โอ้โหลงหน้าลงหลังเราบาดนะเราไม่คุ้นหู เพราะฉะนั้นเราก็จะมีพลิกไปด้านหลังครับ ก็จะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ หรือเอาง่ายๆ เราเอาตัวเลขด้านนี้ ถ้าใครในหัวสมองเร็วนะครับ ก็คือตัวเลขสมมติตัวแรก 0.02 ก็คูณ 25.4 เข้าไปมันก็จะได้เป็นประมาณ 0.5 ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปด้านนี้นะครับมันก็จะเริ่มที่ 0.5 นะครับ 0.5 0.6 นะครับเนี่ยครับ ไล่มา 0.6 ถึง 2.4 มิลลิเมตรด้านนี้ แต่ว่าการใช้งานมันก็จะอ่านยากหน่อยด้านนี้นะครับแต่ใช้งานยังไง เดี๋ยวมาดูกันการใช้งานนะครับ เราก็เอาเกี้ยวหัวเทียนนะครับนี่สอดเข้าไปเลยนะครับ สอดแล้วก็ลูดขึ้นมามันติดตรงไหนก็อ่านตรงนั้นนะครับ ด้านนี้มันก็จะอ่านง่ายไหม 0.3 นิ้วนะ แต่พอเราจะอ่านเป็นมิลแล้วก็พลิกมาด้านนี้ฟ้าบในกล้องอาจจะไม่เห็นตัวเลขไม่ชัดนะผมอ่านให้ฟังนะครับ มันก็จะเป็น 0.6 0.8 ประมาณนี้ คือผมใช้อยู่ประมาณ 0.8 แต่เรามาดูหัวเทียนเดิมๆกันว่ามันเท่าไหร่นะครับ เรามาดูหัวเทียนเดิมๆก่อนนะ ทีนี้ฝากข้อระวังนิดนึง เวลาเราใช้สมมุติค่ามันไม่ได้อย่างเงี้ย เราอย่า เอาเกจวัดตัวนี้บิดนะครับ เราอย่าบิด เพราะว่าถ้าเราบิดบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวนี้เบี้ยวหรือเสียหายได้ เพราะฉะนั้นเครื่องมือวัดก็คือเครื่องมือวัด อย่าเอาไปทำอย่างอื่นนะครับ เพราะเขาออกแบบมาที่บิดอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ นี่รูนี้ครับ นี่ผมจะเอาหัวเทียนหัวอีกนี้อีกหัวให้ดู นี่มันบี้มาไหมนี่มันบี้มาแบบนี้ เวลาใช้งานเราก็เข้าเลยเหมือนเปิดขวดโค้กเลย แล้วก็ง้างขึ้นมาอย่างนี้ นี่มันก็จะออกมาแล้ว พอง้างเสร็จเราก็เสียบเข้าฟับ ปุ๊บลูดมาติดตรงไหนยังแน่นอยู่ แล้วก็ง้างอีกนี่ปุ๊บเข้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้โหห่างเลยทีนี้ห่างเลยก็วิธีบ้านๆเลยเคาะเคาะเคาะ เคาะมันลงมานะครับนี่นะครับนี่เลื่อนมาติดตรงไหนตรงนี้เท่าไหร่ผมพิมพ์อ่านด้านมิลก็ประมาณ 0.65 ก็ใช้งานประมาณนี้ชอบเท่าไหร่ก็ตั้งเอาทีนี้เรามาดูค่า standard จากโรงงานเวลามันเขาทำมาอย่าง NGK ตัวนี้เป็นหัวเทียนเวฟ125เบอร์9นะครับพวกเวฟ125เขี้ยวยาวหัวเทียนเขี้ยวยาวนั่นเองเบอร์9เรามาแกะดูกันสมมติมันก็จะอยู่ประมาณ 0.0.65 ประมาณนี้ประมาณเกือบเกือบ 0.7 นะครับนะครับนี่เรามาดูกันนะครับปึ๊บเลื่อนมาปั๊บนี่ไอตัวเขี้ยวยาวนี่จะห่างหน่อยนะแต่ตัวโซนิกจะแคบนะครับนี่ครับปั๊บก็ประมาณ 0.85 ครับ นี่คือ 0.85 หัวเทียนเขี้ยวยาวเดี๋ยวมาดูหัวเทียนโซนิกทีนี้ก็คือหัวเทียนเขี้ยวสั้นโซนิกจะจำแม่นเลยน่าจะไม่ถึง 0.8 แน่นอนนะครับจะชิดกว่านะครับจะชิดกว่านะครับนี่ครับเราก็ใช้งานเสียเข้ามาหมุนเบาๆติดตรงไหนตรงนั้นนี่ครับนี่ไม่ถึง 0.8 ครับประมาณ 0.7 ประมาณ 0.7 หน่อยๆนั่นเองนะครับผมก็จะใช้งานผมก็จะตั้งขึ้นไป 0.8 นะผมตั้งเลย ผมจะใช้ 0.8 นะครับเพราะว่ารถหัวฉีดที่ไล่กันผมสังเกตผมใช้เขี้ยวหัวเทียน 0.8 เนี่ยรถค่อนข้างที่จะมีอัตราเร่งที่ดีกว่านะครับแฟบ น่า 0.8 ประมาณนี้ก็จะได้แล้วข้อสังเกตหัวเทียนเบอร์ 9 เขี้ยวยาวหัวเขี้ยวหัวเทียนจะห่างกว่าเห็นป่ะ แฟบนี่ครับเดิมๆจากโรงงานเลย ประมาณเกือบ 0.9 เลยนะครับ 0.85 เป็นหัวเทียนเขี้ยวยาวเทียนเบอร์ 25 CPR รหัสนะครับทีนี้เรามาดูหัวเทียนโคโซ่กันบ้างฝาโคโซ่หัวเทียนเล็ก M8 นี่ก็ไม่ถึง 0.1 ครับไม่ถึง 0.8 เหมือนกันนะครับเข้าเริ่มมาเบาๆติดตรงไหนแล้วก็พอไม่ต้องข่มขืนมันนะแล้วก็อ่านนะครับนี่ 0.7 ครับห่าง 0.7 นะครับ นี่คือการวัดเขี้ยวหัวเทียนนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมหัวเทียนใช้งานมาแล้วนี่ถอดจากรถที่กำลังใช้อยู่นะครับของลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยแล้วก็เข้ามาแล้วก็ลูดอ่านปึ๊บนะครับเนี่ยเข้าประมาณ 0.85 ค่า standard เลยนะครับ ไอตัวนี้ที่เราง้างไปเมื่อกี้นะครับเห็นไหมนี่คือการใช้งานเกจวัดเขี้ยวหัวเทียนนะครับก็ตัวหนึ่งก็รู้สึกไม่แพงถ้าใครหาไม่ได้ก็ฝากผมสั่งก็ได้ ไม่กี่บาทนะครับไม่กี่บาทหลักร้อยนะครับก็ถือว่าใช้ดีดีกว่าใช้ feeler gauge ดีกว่าใช้เพราะเป็นของตรงรุ่นเลยที่ใช้งานได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อสักหน่อยเห็นฝา Exciter ที่วางกันอยู่ตรงนี้เรามารีวิวต่อแถมช่วงท้ายไปอีกนิดนึงแล้วกัน ครับสำหรับชุดฝา Exciter แปลงใส่125ตัวนี้นะครับก็คือแปลงเสร็จเรียบร้อยจากโรงงานแล้วนะไม่ต้องทำอะไรอีกนะสามารถใส่พวกเวฟ125ได้เลยทันทีเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวเอาเสื้อเวฟ125มาสวมดูตอนท้ายคลิปไปแล้วกันเนาะก็ในชุดหนึ่งจะมีอะไรบ้างนะครับชุดหนึ่งตอนนี้ก็เราก็ขายกันอยู่ 7,499 มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยฝา CNC นะครับนี่ครับวาล์ว20 23เนี่ยก็ใช้ได้ตั้งแต่57เลยนะแต่ผมมองว่ารูมันใหญ่ไป นะครับก็ควรจะเป็น59นะครับควรจะเป็น59นะครับเนี่ยชุดฝาก็จะพร้อมมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับสดๆสวยๆน่าใช้นะครับเป็นงานน่าใช้นะครับอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูก66ลูก CB 66นะวาล์ว25 22นะครับแล้วก็เป็นลูก70อีกนะครับวาล์ว20 7 23นะครับสามารถใส่ลูก70ได้ด้วย70กว่า72 74หลักเดิมอย่างเงี้ยใส่ได้นะครับก็จะมี camshaft พร้อมลูกปืนแน่เข้ามาเลย1ชุดนะครับ นี่แล้วก็สปริงวาล์ว4ตัวนะครับพร้อมใช้งานเลยเฟืองบิดแคมสามารถเอาไปใส่ไฟเลี้ยวบังลมได้เลยนะครับนี่ครับประกอบโปร่งนี่ครับเข้าเลยใช้ได้เลยนะก็ประกอบเข้าได้เลยดีกว่าไม่ต้องทำอะไรอีกนะครับก็เป็นชุดกระเดื่องแกนนี่ครับลิฟต์วาล์วซีลรีเทนเนอร์นะครับ ตัวล็อกแคม นี่ครบมาครบเลยคอลีดนี่ครับคอยดีนะครับนี่ครับใส่ได้เลยก็จะใส่ทั้งคาบูก็ได้นะครับใส่เป็นคาบูก็ได้หรือว่าเราก็ไปเชื่อมต่อมาหรือว่าส่วนมากก็จะเป็นหัวฉีดก็จะง่ายก็จะมีที่ใส่หัวฉีดให้เรียบร้อยเลยก็เป็นฝาครอบ ถ้าโดยหน้าตาใส่ฝาครอบยามาฮ่าจะง่ายแต่ฝาครอบ ฝาครอบหัวฉีดอะไรก็ใส่ได้หลายรุ่นนะครับสามารถแปลงได้หลายรุ่นแต่ก็คือมากับฝาตรงรุ่นเลยรูรับกันเรียบร้อยอย่างดีนะครับถ้าดูด้านในเนี่ยครับ แล้วก็ทางร้านก็แถมหัวเทียนไปด้วย1ตัวนะครับที่แอดมินอย่าลืมแถมหัวเทียนนะไหนขอเสื้อไฟเลี้ยวขอเสื้อไฟเลี้ยวบังลมหรือประวานหน่อยตัวนึงแล้วก็เป็นฝาครอบนะครับตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตเทนะ นะครับก็เป็นมี O-ring ฝานะครับตัวนี้แล้วก็คอยดีมี O-ring ไปให้นะนี่นะ มี O-ring ไปให้นะครับนี่นะครับนี่ครับเป็นฝาครอบด้านนี้แล้วก็มีฝา CNC ตัวนี้ให้ด้วย1ฝานะครับก็จะเป็นสีเงินกับสีเทานะครับแต่ตอนนี้ของหมดนะครับเดี๋ยวกำลังตามมาก็สั่งมาก็ไม่กี่วันก็ได้ครบชุดก็เอาเป็นว่าเอาไปก็ใส่ได้เลยนะครับนี่นะครับ นี่เสื้อ125นะครับเสื้อ125นะครับขอบูทเสาเสื้อสักตัวได้ไหมมีตัวเดียวเองนะครับนี่นะครับก็ประกบได้เลยนะครับเนี่ยครับใส่ได้เลยครับปึ๊บเอาประกอบกับด้านสมอง นี่นะครับกึ๊บเลยเข้าได้ตรงหมดนะครับเนี่ยดูด้านข้างดูด้านข้างครับนี่ครับตรงหมดเลยครับทุกอย่างทุกรูนะครับตรงทุกรูคือประกอบไปง่ายเข้าไปในรถได้เลยอย่างนี้นะครับนี่หล่อๆเท่ๆจับๆเพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้ชุด 7499 พร้อมวิ่งเรื่อง Exciter ถ้าเคยติดตามผมไว้ใจผมได้แล้วนะครับเรื่องแคมเคิมใช้ได้แน่นอนข้อดีมีหลายอย่างทำไมใช้ฝา Exciter นะครับเนื่องจากมุมทดกระเดื่องมุมแคมสปริงวาล์วหลังวาล์วเนี่ยมันค่อนข้างดีกว่ารุ่นอื่นนะครับก็ทิ้งท้ายคลิปนี้ไปด้วยแล้วกันกับฝา Exciter เจอคลิปหน้ามีเทคนิคดีๆอะไรที่จะแนะนำก็เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังหรือต้องการอยากรู้เครื่องไม้เครื่องมืออยากใช้ตัวไหนเป็นในการไล่รถก็ทักมาบอกได้ แยะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้นำ200,000 sub มือไหนเดี๋ยวจิแจกอลังการงานสร้างเลยเข้าใจบ่จังคักหัวหน้าตัวเสื้อรถหำบอกแล้วก็ไปนี่
ก168เว้ย